สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็กลับมาพบกับครูโบ ในสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด กับหน่วยการเรียนรู้ เรื่องมากินผักกันเถอะ ในวันนี้ครูโบก็มีผักต่างๆ และชื่อผักต่างๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหมนะ ว่าผักแต่ละชนิดมีชื่อว่าอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้เรื่องผักกันเลยค่ะ ข้าวโพด ฟักทอง แตงกวา บรอกโคลี แครอท มะเขือเทศ พริกหวาน กะหล่ำดอก พริก ถั่วลันเตา มะเขือยาว กะหล่ำปี ผักกาดขาว หอมหัวใหญ่ ถั่วฝักยาว มะนาว ต้นหอม และผักชีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เห็นภาพและรู้จักกับผักชนิดต่างๆแล้ว ต่อไปเด็กๆไปทบทวนชื่อผักพร้อมกับครูโบและพูดตามครูโบอีกหนึ่งครั้งค่ะ กะหล่ำปี มะนาว มะเขือยาว ถั่วลันเตา พริก กะหล่ำดอก ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว หอมหัวใหญ่ พริกหวาน มะเขือเทศ ข้าวโพด แครอท บรอกโคลี ฟักทอง แตงกวา ต้นหอม และผักชีค่ะเด็กๆ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆไปรู้จักกับการทำความสะอาดผักก่อนที่เราจะนำไปปรุงอาหารและทำกับข้าว หรือรับประทานเด็กๆต้องล้างผักให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องผักไปพร้อมกับครูโบแล้ว แล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมนะ ว่าผักมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน มีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน และมีสีที่แตกต่างกันด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทานผักกันให้เยอะๆด้วยนะคะ เพราะผักมีประโยชน์ต่อตัวเรามากมาย ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง ในวันนี้ครูโบต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ